มาดูมุมมองในเชิงการเมืองกันนะครับ ว่าสูตรหารร้อยที่ว่าเนี่ยตกลงเป็นแผนที่สามารถเตะตัดขาพรรคเพื่อไทยจริงหรือไม่ แล้วจะเตะตัดขาได้หรือเปล่า แล้วใครที่จะได้ประโยชน์จากสูตรนี้กันแน่ นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีผู้ประสานงานกลุ่มแคร์อยู่กับเราแล้วครับ คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอมพลครับ
ครับ คุณหมอครับ ผมเริ่มอย่างนี้แล้วกันครับ ถ้าในมุมกระบวนการเนี่ยผมเข้าใจว่ายังมีอีกหลายกระบวนการ มีกระบวนการนู่นนั่นนี่ แต่ว่าในเชิงการเมืองแล้วคุณหมอพอจะบอกได้แหละครับว่า ตกลงแล้วการเลือกตั้งครั้งหน้าคือหาร500แน่ๆใช่ไหมครับ
อย่างที่คุณจอมพลพูดไปครับว่ายังเหลือกระบวนการอีกหลายขั้นตอนนะครับอย่างที่เห็นชัดเจนแน่ๆที่ว่าพรรคเพื่อไทยเขาแถลงแล้วว่าเขาจะไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นกระบวนการสำคัญในการที่จะ
ครับ อืม
บอกว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ แล้วก็จะเป็น
ครับ
กลไกที่จะบอกว่าจะมีการดำเนินเรื่องนี้ต่อหรือเปล่านะครับ งั้นผมว่าในระหว่างนี้ ในแง่ของข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการหารร้อยหาร500เนี่ย ก็นอกเหนือจากการที่จะมีการพิจารณาว่ามีประเด็นเรื่องขัดรัฐธรรมนูญเพราะว่ารัฐธรรมนูญที่แก้ไขไปแล้วเน้นเรื่องเกี่ยวกับการใช้บัตร2ใบเป็นระบบคู่ขนานนะครับ แต่นี้อาจจะมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งก็คือข้อมูลที่
ครับ
ผมคิดว่าคนที่มีอำนาจ แล้วก็อาจจะบอกว่าอยากจะเปลี่ยนจาก100เป็น500เนี่ย อาจจะต้องกลับไปนั่งทบทวนใหม่
ครับ
ว่าการเปลี่ยนเป็นหารด้วย500เนี่ยจะเกิดประโยชน์ตามที่ตัวเองคิดไว้หรือไม่นะครับเพราะว่า
อืม
ในแง่ ข้อมูลต่างๆที่ออกมาเริ่มพรั่งพรูออกมาเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้บอกเลยว่าการหารด้วย500เนี่ยจะเป็นวิธีการที่จะสกัดกั้นการแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยได้จริงซึ่งตรงนั้นอาจจะทำให้เกิดการฉุกคิดใหม่ครับ
ครับ แสดงว่าคุณหมอก็ยังไม่เชื่อว่านี่คือสูตรการเลือกตั้งที่สะเด็ดน้ำแล้วในการเลือกตั้งครั้งหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับตราบใดก็ตามที่ยังไม่ไปถึงขั้นตอนที่มีการโปรดเกล้าลงมานะครับเรื่องของการที่จะแน่ใจได้ยังว่าจะเป็นหารด้วย100หรือหารด้วย500เนี่ยคงยังไม่แน่ใจแน่ๆนะครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าเรื่องของการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญก็คงเป็นประเด็นหนึ่งที่คงจะต้องเฝ้ารอดูครับ
ครับ ครับ ครับคุณหมอบอกว่า ถ้าส่งสัญญาณดูสัญญาณที่ออกมาในช่วงวันที่ผ่านมาเนี่ยถ้าฝ่ายที่คิดว่าตัวเองจะได้เสียงสนับสนุนจะได้แรงได้พลังจากการหาร500เนี่ยก็อาจจะต้องคิดใหม่หมายความว่าถ้าดูจริงๆแล้วหาร500เพื่อไทยไม่ได้เสียเปรียบใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นวิธีการปกตินะครับอย่างเช่น เปรียบเทียบการหารด้วย100กับการหารด้วย500แล้วพรรคเพื่อไทยเข้าสู่การเลือกตั้งด้วยวิธีการแบบเดียวกันนะครับก็คือเป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่ที่สู้ทั้งในระบบเขตและในระบบบัญชีรายชื่อนะครับ
ครับ
ซึ่ง
อืม
ถ้าหากตั้งเป็นซีนารีโอหรือเป็นฉากทัศน์นะครับ ถ้าหากพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าตัวเองครั้งนี้ได้รับความนิยมจากประชาชน ลงสู้ในระบบเขตแล้วสมมติตัวเลขกลมๆว่าสมมติได้มา200เขตนะครับ
ครับ
แล้วเชื่อว่าถ้าหากรณรงค์ดีๆแล้วเนี่ยประชาชนอาจจะสนับสนุนถึง15ล้านเสียงซึ่งก็มีความเป็นไปได้เพราะในสมัยของไทยรักไทยเองก็มีตั้งแต่ประมาณ14ล้านกว่าๆจนถึง19ล้านกว่าๆเสียงด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้ถ้าหากเราดูจากซีนาริโออย่างนี้ ถ้าเป็นระบบหารด้วยร้อยนะครับ พรรคเพื่อไทยก็จะได้ระบบเขต200อย่างที่ว่าแล้วและ15ล้านเสียงถ้าคำนวณออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณ42ที่นั่ง
อืม ครับ
ฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็จะได้242ที่นั่ง
อืม
และถ้าหากพอเป็นระบบหารด้วย500แล้วเข้าสู่การเลือกตั้งด้วยวิธีเดียวกันก็คือเป็นพรรคการเมืองที่สู้ทั้งระบบเขตและระบบบัญชีรายชื่อนะครับ
ครับ ครับ
แน่นอน ระบบเขต200ที่นั่งเนี่ยก็ยังได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่ถ้าหาก
ครับ
15ล้านเสียงพอมาคำนวณใหม่ด้วยวิธีการหารด้วย500เนี่ย ก็จะมีสสพึงมี214คน นั่นหมายความว่า 214คนเนี่ยมีสูงสุดละที่จะมีได้งั้นเมื่อมีเขตอยู่200คนก็จะเหลือบัญชีรายชื่อเพียงแค่14คน
อือฮึ ครับ
งั้นถ้าดูจาก
อืม
วิธีการง่ายๆอย่างนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยก็น่าจะเสียประโยชน์ในการที่จะมีโอกาสได้ชนะที่นั่งน้อยลงนะครับ
ครับ
แต่ผมคิดว่ามันมีวิธีการอื่นที่จะสามารถทำให้พลิกแพลงในแง่ของ
อืม
การที่จะเอาชนะการเลือกตั้งที่ใช้500หารได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เรียนว่ามันไม่ใช่เป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ในประเทศไทยที่มีการคาดการไว้นะครับแต่จริงๆในหลายประเทศอย่างเช่นที่เกาหลีใต้
ครับ
ซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยเมื่อปี
อืม
2020 เขาใช้ระบบจัดสรรปันส่วนผสม แล้ว
ครับ
พรรคการเมืองขนาดใหญ่ของเกาหลีใต้คือ Democratic Party of Korea เนี่ยเขาก็มีพรรคเรียกว่าเป็น
อืม
Alliance พรรคพี่พรรคน้อง ลงสมัครในระบบบัญชีรายชื่ออย่างเดียวเลยคือไม่เน้นระบบเขตเลยนะครับในที่ตัวเองเนี่ยลงสมัครในระบบเขตเป็นหลัก ก็ปรากฏว่าได้จำนวนที่นั่งเนี่ยออกมาแล้วรวมแล้วมากกว่า
ครับ
การที่สู้เพียงพรรคเดียวนั้นถ้าเป็นระบบอย่างนี้
อืม
พรรคเพื่อไทยสมมุตินะครับถ้าเขา คิดว่าจะมีพรรคที่1พรรคที่2แล้วพรรคที่1เนี่ยสู้ในระบบเขตก็คือได้200เขตเท่าเดิมนะครับ
ครับ
แต่พรรคที่2เนี่ยเน้นระบบบัญชีรายชื่อแล้วก็ไม่ส่งระบบเขตมากอาจจะส่งตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ1เขต5เขต10เขตนะครับแล้วก็ไม่ได้หวังเลยว่าจะได้ชนะในระบบเขตแต่หวังว่าจะได้คะแนน15ล้านเสียงระบบบัญชีรายชื่อเต็มๆนะครับ
ครับ อืม
ตรงนั้นเนี่ย ถ้าหารด้วย500ก็จะได้
ครับ
214ที่นั่ง ซึ่งแน่นอนละมันเกินกว่าบัญชีรายชื่อ100 ที่นั่งอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเรารวมๆไปแล้วเนี่ยพรรคการเมืองอื่นซึ่ง
ครับ มันเกินครับ
ก็จะได้ด้วยนะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยที่นั่งมันเกิน500แน่เพราะฉะนั้นจะต้องมีการมาลดทอนจำนวนของผู้ที่จะได้สสบัญชีรายชื่อใหม่ทั้งหมดและอย่างที่คุณสมชัยพูดไว้ก็ชัดเจนนะครับว่า
อืม ครับ อืม
จากเดิมที่คิดว่า 70,000 คะแนนเนี่ยจะได้1ที่นั่งแต่ถ้าหากมีการออกมาแล้วปรากฏว่าสสบัญชีรายชื่อที่คำนวณไว้นี่มันโป่งไปเกิน100นะ100ไปถึง 150 200ซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ย
ครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยได้15ล้านคะแนนจริง จากผู้ที่มาใช้สิทธิ์35ล้านคนนะครับมันจะโป่งไปถึง300คน
อืม
เมื่อโป่งไปถึง 300คนเนี่ย
ครับ
ต้องหาร3อยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นถ้าเท่าที่ผมคำนวณเนี่ยถ้าใช้ระบบที่เป็น2พรรค โอกาสที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะแลนด์สไลด์เพิ่มขึ้นกับมีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป คือถ้าเป็นระบบหารร้อยเนี่ยที่ผมเรียนไปแล้วครับก็คือ242 ที่นั่งใช่ไหมครับ
อา ครับ
แต่ถ้าเป็นระบบ2พรรคแล้วได้200เขตเหมือนเดิมได้15ล้านเสียงเหมือนเดิมและใช้วิธีระบบ2พรรคนี่
ครับ
พรรคของกลุ่มเพื่อไทยเนี่ยจะได้ไปถึง271ที่นั่งนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าการใช้หาร500แล้วมันจะทำให้เป็นการตัด จำนวนที่นั่งทำให้แลนด์สไลด์ลดลงเนี่ยอาจจะต้องกลับไปคิดใหม่ครับ
ครับ คุณหมอครับผมก็เชื่อว่า อีกฝ่ายหนึ่งที่เลือกหาร500ในสภาเนี่ยแล้วคิดว่าตัวเองได้เปรียบก็น่าจะมีมุมคิดมีฉากทัศน์แบบนี้อยู่ในหัวเหมือนกันนะครับแต่ทำไมสุดท้ายผลถึงออกมาแบบนี้ครับแล้วตามรายงานก็บอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนชั่วข้ามคืนด้วยสัญญาณแบบนี้มันสะท้อนอะไรในการเมืองไทยครับ
ผมเชื่อว่าคนที่คิด ในแง่ของการ เปลี่ยนจากหารร้อยไปเป็นหาร500เนี่ยอาจจะไม่ได้คิดละเอียดนะฮะคือถ้าคิดละเอียดเนี่ยเขาจะไม่ตัดสินใจอย่างนี้แน่
ครับ ครับ
<laughs> เขาคงมองว่า ก็พรรคเพื่อไทยหรือพรรคการเมืองต่างๆก็คงสู้แบบเดิมๆนั่นแหละครับก็คือพรรคก็ส่งทั้งสองแบบระบบเขตระบบบัญชีรายชื่อ
อืม
เพราะว่า อาจจะสรุปบทเรียนจากตอนปี62ที่เป็นระบบบัตรใบเดียวเป็นระบบจัดสรรปันส่วนผสมแล้วก็คิดว่าตั้งสองพรรคมันก็ไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่หรอก
ครับ
เพราะว่า
ครับ
พอเป็นบัตรใบเดียวเนี่ยมันก็จะมีความลังเลชั่งใจของผู้ที่ลงคะแนนเพราะว่ากลัวว่าคะแนนตัวเองจะตกน้ำเพราะฉะนั้นก็จะเผื่อแผ่ เลือกพรรคนี้บ้างเลือกพรรคนั้นบ้างแต่พอเป็นระบบ2 ใบเนี่ยเรื่องปัญหากลัวคะแนนตกน้ำเนี่ยมันไม่เกิดแล้วอะ
ครับ
พอเมื่อไม่เกิดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันจะไม่เหมือนเดิมแน่แต่คนที่
ครับ อืม
อยากจะให้เปลี่ยนจากหารร้อยเป็นหาร500เนี่ยอาจจะ ไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้นนะครับ
ครับ ผมพยายามพูดให้ฝ่ายนั้นดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับคือ ถ้าเขาจะสับเพร่า หรือเขาจะไม่รอบคอบอะไรขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณหมอเขาจะมีอะไรในใจมากกว่านั้นอีกไหมครับเท่าที่คุณหมอคิดตอนนี้ไม่มีเลยเหรอครับ
ผมคิดไปไม่ถึงจริงครับเพราะจริงๆมันเป็นการเปลี่ยน ฉุกละหุกมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยได้ข่าวเลยว่าจะมีการเปลี่ยนมาเป็นหาร500ก็เป็นเพียงแค่การตัดสินเพียงแค่ช่วงสั้นๆของวันอังคารที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
อืม
ซึ่งก็งงนะครับว่าการตัดสินใจฉุกละหุกอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้มีการพิจารณารอบด้านแล้วครับทำให้มองข้ามประเด็นต่างๆบางอย่างไปครับ
ครับ อืม
งั้น
ครับ
อย่างที่ผมถึงเรียนคุณจอมพลกับท่านผู้ชมตอนแรกครับว่า ระหว่างเนี้ย ที่จะมีขั้นตอนการไปเสนอไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะมีเวลาที่ทุกฝ่ายเนี่ยกลับมาคิดให้รอบคอบมากขึ้น
ครับ
ว่าการใช้วิธีหารร้อยหาร500เนี่ยจะสมประโยชน์ตามที่ตัวเองคาดหวังไว้หรือไม่ครับ
อยากชวนคุณหมอชวนคุยมากกว่าพรรคเพื่อไทยครับ อยากชวนคุณหมอเอาสูตรหาร500เนี่ยไปจับพรรคอื่นๆบ้างครับอย่างกรณี
ครับ ครับ
พรรคเล็กพรรคจิ๋วเนี่ยคุณหมอคิดว่าถ้าตามเนี้ยถ้าดูทางจากคุณหมอเท่าที่คุยกันมา10นาทีกว่าๆเนี่ยพรรคเล็กพรรคจิ๋วก็จะไม่เกิดใช่ไหมครับเพราะสุดท้ายมันก็มียุทธการที่มาแก้เกมทำให้พรรคกลุ่มเพื่อไทยพรรคพี่พรรคน้องเพื่อไทยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแลนด์สไลด์ได้อยู่ดีพรรคจิ๋วก็คงจะหมดไปใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับคือถ้าหากไม่มีการพลิกเกมนะครับแล้วใช้วิธีแบบเดิมเนี่ยนะฮะ อย่างที่คาดการณ์กันได้ว่า 70,000 คะแนนก็จะได้1ที่นั่งนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็จะซ้ำรอยกับตอนปี 62 นั้นพรรคจิ๋วเนี่ยก็คงคาดหวังว่าถ้าตัวเองอาจจะไม่ได้ถึง
อืม
70,000 แล้วครับแต่ว่าก็ได้หลายหมื่นอยู่ก็จะมีเรื่องปัดเศษมาช่วยแล้วก็ตัวเองอาจจะได้1ที่นั่งนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
แต่ถ้าหาก พรรคเพื่อไทยหรือกลุ่มเพื่อไทยเนี่ย พลิกเกมในเรื่องนี้แล้วเสนอเข้าแข่งขันในระบบ2พรรคนะครับ อย่างที่ผมคำนวณไปเบื้องต้นแล้วครับว่า
ครับ ครับ
70,000 คะแนนเนี่ยจะไม่ได้1ที่นั่งแน่อาจจะต้องขึ้นไปถึงประมาณ
อืม
200,000 คะแนนถึงจะได้1ที่นั่ง ถ้าไป 200,000 คะแนน1ที่นั่งนี่โอกาสที่พรรคจิ๋วที่เคยได้ไม่กี่หมื่นคะแนนจะได้ที่นั่งนึงเนี่ย คงยากมากเลยฮะอาจ
ครับ พรรคอื่นๆล่ะครับคุณหมอพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลในตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยสองพรรคนี้
ครับ
จะมีแนวโน้มชอบไม่ชอบหาร500ยังไงในมุมมองของคุณหมอครับ
ครับ คือผมคิดว่าทั้งสองพรรคนี้โดยอย่างภูมิใจไทยเนี่ยเขาคงเน้นในแง่เรื่องของระดับเขตเป็นหลักนะครับเพราะว่าผมว่าเขาเตรียมการระดับเขตไว้มากพอสมควร
ครับ
คงไม่ได้คาดหวังจากเรื่องระบบบัญชีรายชื่อเท่าไหร่ เช่นเดียวกันกับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งผมคิดว่า
อืม
บทเรียนจากตอนปี 62 เนี่ยจะทำให้เขาหันมาสนใจเรื่องระบบเขตให้มากขึ้นนะครับงั้นตัวบัญชีรายชื่อ
ครับ
ก็ถึงแม้จะมีการพลิกเกมของกลุ่มเพื่อไทยก็ตามเนี่ย แต่ตัวบัญชีรายชื่อคงจะไม่ได้มีผลกระทบมากนักต่อทั้งสองพรรคนี้นะครับ แต่ที่จะมีผลกระทบมากน่าจะเป็นส่วนของพรรคก้าวไกล
ครับ
เพราะพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ต้องถ้าวิเคราะห์อันนี้ไม่ทราบข้อมูลเชิงลึกนะครับแต่ถ้าวิเคราะห์จากปรากฏการณ์ที่พบอยู่เนี่ยก็คือว่าพรรคก้าวไกลก็คงจะเน้นในแง่ของเรื่องการสร้างกระแสของพรรค
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
เรื่องของในพื้นที่เองไม่ได้เน้นหนักเป็นพิเศษนะอาจจะมีบางพื้นที่
ครับ
ที่มีผู้สมัครที่เป็นที่รักของประชาชนก็อาจจะมีแต่ว่าคงไม่ได้มากนักนะครับแต่เน้นกระแสหลักเนี่ยตรงนี้ก็คงจะมีผลแน่ถ้าหากมีการพลิกเกมของกลุ่มเพื่อไทยที่ว่าเป็นสู้ระบบ2พรรคเนี่ยนั้นโอกาสที่พรรค
อืม
ที่เน้นกระแสแล้วหวังว่าจะได้จำนวนที่นั่งเยอะเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะตามที่คาดไว้ครับ
ครับ คุณหมอช่วยเป็นกุนซือแนวกลับให้พรรคพลังประชารัฐหน่อยได้ไหมครับสูตรแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ถ้าเพื่อไทยพลิกเกมเป็นกลุ่มเพื่อไทยมี2พรรคพี่พรรคน้องอะไรแบบนี้ พรรคพลังประชารัฐจะสู้กลับยังไงครับ
ครับ โอ้ยากครับ <laughs> คือผมคิดว่า คือพรรคพลังประชารัฐก็ต้องยอมรับว่าใน ผลงานในช่วงที่ผ่านมา3ปีกว่าๆนะครับ ในเรื่องของนโยบายที่ได้ บอกกับประชาชนไว้ในตอนปี62เนี่ยไม่มีนโยบายไหนที่สามารถจะโชว์ได้จริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
การสร้างคะแนนนิยมของพรรคเนี่ยคงยากมากผมคิดว่าพรรคพลังประชารัฐก็คงจะต้องเน้นสู้ระบบเขตเหมือนเดิมนะครับแต่นี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าเรื่องของเอกภาพภายในพรรคจะสามารถที่จะทำให้
อืม
ผู้ที่เป็นผู้สมัครเนี่ยสามารถที่จะ แบบรณรงค์ในการเลือกตั้งและให้ประชาชนเนี่ยเลือกเขาโดยที่ไม่สนใจว่าเขาจะสังกัดพรรคพลังประชารัฐหรือไม่นะครับงั้น
ครับ
คำพูดที่บอกว่าเลือกคนที่ใช่เลือกพรรคที่ชอบเนี่ย ผมว่า ก็อยู่ที่ตัวผู้สมัครของ พลังประชารัฐหรือพรรคการเมืองอื่นแล้วครับว่าจะทำให้ประชาชนรักได้แค่ไหนครับ
อืม workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้